君に届けの The Light。
สวัสดีครับ นี่คือรายการมุมคนดู ในที่สุดผมก็กลับมาอีกครั้งแหม่ ต้องขออภัยในความล่าช้าที่กว่าผมจะเคลียร์ทุกอย่างได้เนี่ยมันช่างยาวนาน แต่เอาเป็นว่าเราไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นกันดีกว่ามาสนใจกับอนิเมะที่จะพูดในวันนี้กันเลย รายการนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูกดคลิปนี้ครั้งแรกรายการนี้เป็นรายการมุมคนดู เป็นรายการที่ผมเนี่ยจะมาเล่าเกี่ยวกับเอ่อการ์ตูนหรืออนิเมะที่ผมนั้นได้ดูมาและเพื่อนๆอาจจะดูแล้วมีความคิดเห็นที่อาจจะตรงกับผมหรือไม่ตรงกับผมก็สามารถคอมเมนต์มาที่ได้คลิปด้านล่างได้เลยครับ ส่วนในวันนี้ที่จะเอามาพูดก็คือเรื่องชาแมนคิง ชาแมนคิงเนี่ยเป็นอนิเมะที่ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นแนวอนิเมะที่ผมเนี่ยไม่ได้ดูตั้งแต่แรก เมื่อก่อนเนี่ยผมจะติดพวกแนวอนิเมะที่เป็นพวกนักสืบอย่างเช่นพวกโคนันนักสืบคิวหรืออะไรพวกนี้ชาแมนคิงเนี่ยผมมาเริ่มดูตอนที่พี่ชายผมเนี่ยเปิดดู ให้ผมดูว่าเนี่ยดูเนี่ยหนังเรื่องเนี้ยการ์ตูนเรื่องเนี้ยมันสนุก ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ดูไปอย่างนั้นแต่ว่าเออเริ่มไปสักพักผมก็เริ่มติด เริ่มติดมันมากขึ้น และอย่างที่บอกว่าผมได้เครื่องเกม PlayStation ที่มีเกมนี้แถมมาด้วย ผมก็เลยแบบว่าได้เล่นเกมนี้แล้วยิ่งดูแล้วมันก็ยิ่งแบบว่าเออสนุกสนุก แต่เสียดายที่เกมเนี่ยผมไม่ได้ดาบ Spirit of Sword มาโหไอ้ด่านภาษาญี่ปุ่นมันยากเกินในด่านเข้าถ้ำเข้านู่นเข้านี่เพื่อให้ได้ มันต้องดำเนินเรื่องเข้าถ้ำให้ได้ก่อนถึงจะได้ดาบเออเอาเป็นว่าอย่าไปสนเรื่องนั้นเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับสำหรับตัวผมนะ รู้สึกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็มี remake มาด้วยใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ได้ดูใน remake เท่าไหร่เลย ผมดูเป็นประมาณหนึ่ง สอง สามตอนมั้ง ซึ่งตอน remake เนี่ยมันก็เหมือนกับ ไอแบบคลาสสิกแบบเก่าเลย ผมก็เลยไม่ดู ผมรู้ว่าณปัจจุบันเนี้ยมันก็มี spoil มาเรื่อยๆว่ามันต่างจากเอ่อ แบบเก่าที่เราเคยดูเมื่อหลาย ๆ ปีตอนที่ผมเนี่ยยังเป็นเด็ก ๆ อยู่นะ แต่ว่าสำหรับตัวผมผมรู้สึกว่าไอ้ภาคนั้นนะผมก็รู้สึกว่าดูแล้วก็สนุกแล้วก็เลยไม่ได้ดูอันนั้นต่อ ผมก็เลยแบบว่าไม่ได้สนใจหรือว่าอะไร แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ดูหรือติดตามเนี่ยแล้วบอกว่ามันสนุกหรืออะไรยังไงเนี่ยอ่าผมอาจจะกลับไปคิดดูเดี๋ยวผมอาจจะกลับไปดูภาค remake นะว่ามันสนุกหรือว่าต่างจากภาคเก่า ที่ผมดูยังไง เห็นเขาบอกว่ามันเสริมมาจากมังงะหรือว่าเอามาใส่สีอะไรโหสวยงาม ซึ่งผมก็ได้ดูร่างไอ้นั่น จะบอกว่าเป็นเป็นร่างสอง Over Soul หรืออะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็เท่ดีนะ เออร่าง Spirit of Sword ก็ก็เท่ เออผมก็ยอมรับว่าเท่กว่าของ เวอร์ชันที่ผมดูในสมัยตอนที่ผมยังเป็นเด็ก แต่ว่า ผมก็ยังรู้สึกว่าชอบความเก่าแล้วก็คลาสสิกของสมัยก่อนอยู่ อันนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวความคิดของผมนะ ผมก็เลยไม่ได้ติดตามในฉบับ remake แต่ว่าถ้าให้พูดรวมๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตอนที่ผมดูมันก็ถ้าตอนเริ่มต้นแรกๆเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยผมรู้สึกว่า มันมันคล้ายกับของอันเก่าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันเล่าให้กระชับขึ้นเร็วขึ้น เพื่อจะได้ปูไปอะไรใหม่ๆมากขึ้นมั้งอันนี้ผมคาดเดาเองนะ ผมไม่รู้ว่ามันมันเป็นยังไงขนาดไหน เพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมดูแค่หนึ่งสองสามสี่สำหรับ remake ก็เลยไม่แน่ใจสำหรับใครที่ดูแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับผมอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสนุกเออเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ อ่าเอาวิญญาณมา ทำเป็นอาวุธได้แบบว่าสุดยอดมาก การเล่าเรื่องพล็อตเรื่องอะไรเนี่ยมันก็สุดยอดสำหรับภาคเก่าของผมที่ดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่าสนุกแล้ว ภาคใหม่นี่ผมก็ได้ยินเสียงคอมเมนต์วิจารณ์มาเยอะเหมือนกันนะ ก็มีทั้งชอบและไม่ชอบสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าไม่ดีไม่แย่นะสำหรับที่ผมดูไปหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ยังเดินเรื่องตามเส้นเรื่องของมันอยู่ ก็ยังคงคอนเซปต์ของมันไว้อยู่ เออผมก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงต่อไปสำหรับ remake แต่สำหรับภาคเก่าเนี่ยผมก็ยังถือว่ามันสนุกอ่า โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมุมคนดูต่อไปจะเป็นอนิเมะหรือการ์ตูนเรื่องอะไรรอชมได้เลย บ๊ายบาย เจอกันนะครับทุกคน
希望にあふ。